สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาตั้งหัวข้อเรื่อง เราจะพยากรณ์โหราศาสตร์กันได้อย่างไร นะคะ ส่วนมากกับคนเรียนโหราศาสตร์มาเนี่ย แล้วก็จะพยากรณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ากฎเกณฑ์เยอะกฎเกณฑ์เยอะมากมายเลย มันทำให้เราเวลาเราจะพยากรณ์อย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งคิดโอ้มันเยอะไปหมดเลย ไหนจะดาวมาตรฐาน ไหนจะดาวดี ไหนจะดาวเสีย ใช่ไหมคะ แถมมันมีโยก มีเกณฑ์ มีตรีโกณ ใช่ไหมคะ มีองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ นะคะ พินทุบาท ดาวคาดราศี มันเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ไหม อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราพยากรณ์ไม่ได้ไง ทีนี้เนี่ย ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนน่ะ ท่านก็สอนแต่ในหลักวิชาการทั้งหมด ในหลักของโหราศาสตร์ไทย ใช่ไหม ทีนี้พอท่านสอนหมดแล้วเนี่ย เราก็จำแต่หลักวิชาการทั้งหมดเลย อยู่ในสมองทั้งหมด ทีนี้พอจะมาพยากรณ์ งงละ เราจะใช้อะไรมาพยากรณ์ มันเยอะไปหมดเลย นะคะ ไหนจะจับราศี ไหนจะดาวในราศี เอ้า ตัวนี้มันก็เป็นองค์เกณฑ์ ตัวนี้ก็เป็นอุดมเกณฑ์ ตัวนี้ก็เป็นดาวคาดราศี ไหนจะเข้าไปในนวางอีก นวางลูกพิษ นะคะ มันก็เลยกะเกณฑ์ไม่ถูกเลย เราจะพยากรณ์ได้อย่างไร นะ ส่วนมากเนี่ยคนเรียนโหราศาสตร์เนี่ย พอเรียนไปแล้วเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายมันพยากรณ์ไม่ได้ ก็เลยหันไปเรียนวิชาอื่นกันเยอะแยะไปหมด นะคะ ทีนี้ตอนนี้ค่ะ อาจารย์เนี่ยก็คิดว่าอยู่ในวัยนี้แล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ย วิชาโหราศาสตร์เนี่ยมันก็จะหายไป หายไป โดยที่ไม่มีคนเรียน เพราะในเมื่อเรียนแล้วเนี่ยจะพยากรณ์ไม่ได้ คนเก่งนะเก่งวิชาการ วิชาการเก่งมากเลย แต่พยากรณ์ไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมคะ ตัวอาจารย์เองเนี่ยค่ะ ก็เรียนทุกอย่างค่ะ เรียนมาเยอะ แต่ก็ดีว่า ใช้พยากรณ์เยอะค่ะ พยากรณ์เยอะมาก แล้วก็ได้เรียนจากครูบาอาจารย์เก่าๆมานะ ท่านอาจารย์สิงโตสุริยารักษ์ นั่นนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ท่านแรก ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์ แต่ท่านสอน ทุกอย่าง จะต้องได้ทั้งหมด ถอดนวางตรียาง ต้องถอดให้ได้ นะคะ ดาวในลูกนวางเราจะต้องจำให้ได้ ลูกพิษเราจะต้องจำให้ได้ ทั้งหมดทุกอย่าง ในหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทย เสร็จแล้วเนี่ยค่ะถึงจะวางเอาไว้ แล้วเราก็มาใช้พยากรณ์ที่สามารถพยากรณ์ดวงคนได้ นะคะ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเรียนไปแล้วเนี่ยเราลึกซึ้งถึงในภาควิชาแล้วเนี่ย แล้วก็เราจับเอามาพยากรณ์แยกแยะในการพยากรณ์ จับเรื่องดาวบางอย่างวางไว้ก่อนแล้วก็มาใช้ในการพยากรณ์ให้ได้ก่อน จริงๆเหมือนกับ เรามองคนเนี้ย พอเรารู้วันเดือนปีเกิดโดยแท้จริงของเขาอะเหมือนกับเรานั่งทางในดูเขาได้เลยนะคะอันเนี้ยเป็นเรื่องจริง นะคะ ทีนี้มาช่วงหลังเนี่ยรู้สึกคนไหนไปเรียนวิชาอื่นกันเยอะ ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะมาถ่ายทอด นะคะให้คนเนี่ยที่เขาเรียนโหราศาสตร์มาเนี่ยสามารถพยากรณ์ได้ นะคะวันนี้ค่ะเอาดวงจากราศีขึ้นมาเห็นไหมฮะ เอาดวงจากราศีขึ้นมา ในวงกลมเนี่ย เขาจะถูกแบ่งออกไป12ส่วนคือ12ราศีใช่ไหมฮะเขาก็เรียกราศีถูกไหมฮะทีนี้ในราศีทั้งหมดเนี่ยมันมีเยอะเลยเห็นไหมฮะ มันมีนักกษัตริย์ประจำราศี ในแต่ละราศีใช่ไหมฮะมีชื่อเรียกราศี นะคะชื่อเรียกราศีก็คือราศีที่0ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จนมาราศีมีนใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ราศีเมษ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใน12ราศีเนี่ยเขาก็จะมีธาตุของเขาอีก ธาตุประจำราศี ก็คืออะไรฮะไฟ นะในราศีเมษเนี่ยค่ะ พฤษภก็ดิน เมถุนหรือมิถุนเนี่ย ก็คือลม นะคะ ราศีกรกฎก็คือน้ำเป็นธาตุ นะแล้วก็จะมาอีกราศีสิงห์ก็ไฟดินลมน้ำนะคะเราตามไปทวนเข็มนาฬิกาไปแล้วก็มีไฟดินลมน้ำเห็นไหมฮะ ในราศีเมษ เป็นธาตุไฟซึ่งเป็นแม่ธาตุเขาเรียกว่าจรราศี นะคะก็มาราศีกรกฎเนี่ย ก็เป็น ธาตุน้ำจะเป็นแม่ธาตุน้ำใช่ไหมฮะ มาราศีตุลก็เป็น ลมก็คือแม่ธาตุลม นะคะ ราศีมังกร นะคะธาตุดินเป็นแม่ธาตุเขาเรียกจรราศี ทั้ง4ราศีนะคะเป็นแม่ธาตุที่มีความ ไวและเร็ว ฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในราศีแม่ธาตุเนี่ยค่ะธาตุไฟเขาก็จะมีความรู้สึกมีอารมณ์ มีความคล่องแคล่วว่องไว มากกว่าราศีอื่นก็คือธาตุไฟค่ะราศีเมษเหมือนกัน นะคะเราก็ใช้ในธาตุ มาพยากรณ์ ในราศีของแต่ละคนนะคะนี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องการผูกดวงนะคะ เรามาพูดถึงเรื่อง ราศีเนี่ยความหมายในราศีทั้งหมดเลย ใน ราศีกรกฎธาตุน้ำเนี่ยค่ะเขาก็ต้องมีความ รุนแรงเนี่ยมากกว่าน้ำราศีอื่นคือราศีพิจิกกับราศีมีนใช่ไหมคะในเมื่อราศีกรกฎเนี่ยเป็นแม่ธาตุ นะคะความเป็นน้ำของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเรื่อยๆเอื่อยๆเหมือนน้ำนะคะ บทมีถ้ามีดาวอื่นเนี่ยมาร่วมด้วยเนี่ยถ้ามีดาวธาตุลมเนี่ยมาร่วมอยู่ในราศีธาตุน้ำเขาก็จะเป็นน้ำเหมือนกับ อะไรฮะเหมือนกับน้ำทะเลพายุเนี่ย มาช่วยในเรื่องธาตุน้ำอีกทีหนึ่งนะคะไอ้นี่มันต้องอาศัยดาวในดวงจากราศีที่ผูกดวงมาแล้วใหม่ มาสมทบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนในราศีธาตุลมอ่ะคือราศีตุลเนี่ยเขาเป็นแม่ธาตุ นะคะความเป็นลมเนี่ยเขาจะรุนแรงกว่าลมธาตุอื่น ราศีอื่น นะราศีธาตุลมก็มีอะไรอีกมีราศีกุมนี่ก็เป็นธาตุลม นะคะ ราศีเมถุนก็เป็นธาตุลมแต่ความเป็นลมของราศีธาตุ ราศีตุลเนี่ยที่เป็นแม่ธาตุเนี่ย มันเป็นลมที่ แรง นะคะลมพัดแรงมากกว่าราศีอื่นนะคะเสร็จแล้วก็มาราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีธาตุดินดินนี่หมายถึงความมั่นคง ใช่ไหมคะ คนราศีธาตุดินเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เขาจะไม่ค่อยว่องไวอ่ะเขาจะเนิบๆแต่ก็คือดินนะคะความเป็นดินเห็นไหมคะคือเขาอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ ในลักษณะของคนราศีมังกรเนี่ยเขาก็จะเป็นคนแบบ ค่อนข้างจะอึดค่อนข้างจะ ความเชื่อมั่นของเขาเนี่ยมันมากความเป็นดินเขาเหนียวแน่นอยู่กับที่ของเขา เห็นไหมฮะ คือเวลาเราพยากรณ์เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาท่อง อะไรเยอะแยะจำอะไรเยอะแยะไปหมด ความรู้ในเบื้องต้นโหราศาสตร์เนี่ยเราจะต้องให้แม่นจำให้ได้ก่อนไม่ใช่ของง่ายแล้วจะ ดูถูกข้ามไปมันไม่ใช่อะค่ะบางคนเนี่ยค่ะเรียนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่กลายเป็นพยากรณ์ไม่ได้ ใช่ไหมคะ เนี่ยเราจะใช้ธาตุมา ใช่ไหมคะใช้ธาตุในราศี มาใช้กับบุคคลใน ราศีทั้ง12ราศี นะคะ อย่างราศีเมษเนี่ย ในดวงโลกเนี่ยค่ะเขาจะตั้งราศีเมษไว้เป็นตนุ ตนุหมายถึงตัวเองความมุ่งมั่น ความเป็นตัวของตัวเองนะ การบุกเบิก ใช่ไหมฮะการเป็นผู้นำความเป็นตนุเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าเราผูกลัคนาปั๊บตนุก็คือตัวเองตัวเรา นะฮะตัวเราเอง นะฮะที่จะ นำพาเนี่ย ทุกอย่างไปได้อย่างไรเสร็จแล้วเราก็ จะมาใช้ดาว อังคารเป็นเกษตรของราศีธาตุ ไฟคือราศีเมษเราก็จะมาใช้ดาว อังคารเนี่ยซึ่งเป็นธาตุลม นะคะความหมายของอังคาร อะไรให้ดาวอังคารนี้ก็คือเป็นคนมุทะลุวู่วามเป็นคน ทำอะไรเร็วไว เข้ามาสมทบพยากรณ์ใน ราศี นะคะ ทีนี้เนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยที่จะมาคุย อาจารย์คิดว่าจะคุยแค่ประมาณไม่เกิน10นาทีนะคะเพื่อที่เราจะได้ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะคะเดี๋ยวจะเป็นตอนต่อไปเนี่ยจะค่อยๆมา พูดถึงในเรื่อง12ราศีและแต่ในแต่ละราศีเนี่ยค่ะคนที่อยู่ในราศีแต่ละราศีเนี่ยค่ะเขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร จะใช้ดาวอะไรที่จะมาจับเข้าไปในแต่ละราศีนะคะไม่ใช่ว่าเราจะมาท่องจำอย่างเดียวอะเราจะต้องรู้ความหมายในราศีเป็นอะไรบ้างเป็นธาตุอะไรมีดาวอะไรเจ้าของบ้านอยู่ นะคะ ความหมายของเขาเนี่ย ทั้งหมดนะคะในแต่ละราศีเนี่ยเราจะใช้มาพยากรณ์ในชะตาบุคคล จะทำให้เราสามารถพยากรณ์คนได้ นะคะ ทีนี้เนี่ยจะพูดสักประมาณแค่ไม่เกิน10นาที นะคะและจะมีตอนต่อไป เรื่อยๆอะค่ะมาให้ จะเป็นการ ถ่ายทอดเพื่อที่ให้ คนสามารถพยากรณ์ในหลักโหราศาสตร์ได้ นะคะ ค่ะอย่างนั้นวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ